กระสุนหมด
นี่ตีด้วย
ไอ้ reload อยู่ reload อยู่
อดามปืนตีอดามปืนตี
เกณฑ์ตายอ้าว
reload I'm
ขวานยิง
กระสุน
reloading
มันขวานยิงขวานยิง
อ้าวอ้าว
<laughs> หนูรัดคิวพี่
วันนี้เรามาเล่นเป็นเกมที่พวกพี่สร้างกับพี่ขวัญขึ้นมานะฮะเป็นแบบเอา mod ปืนมาลงแล้วก็ยิงกันนะฮะ map ที่เห็นอยู่นี่คือสร้างกันเองกับมือหมดเลยนะ
เย่
ฮะวันนี้ก็มีพี่เนกินะฮะพี่ขวัญนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเต้อาจจะตามมามันบอกไปอาบน้ำสงสัยน้ำไม่มามันขุดน้ำอยู่มันไปอาบบนยอดเขามันก็ไม่รู้นานนาน
ครับสวัสดีครับ
แล้วช่างมันนะฮะ แล้วก็ลิ้นรอมันนะฮะแล้วก็มีเอเบียนะฮะ โอเค นะฮะโดยในกล่องนี้เราจะมีปืนกลให้นะฮะ คือเอาไว้แบบเวลาปืนพังอะไรปืนไม่มีกระสุนก็เท่านั้นใช่ไหม
อืมใช่
ก็คือเราให้กระสุน1กองนะฮะเอ๊ะทำไมมีกองเดียวพี่ขวัญ
ใช่ อันนี้มีกองเดียวไง
เออว่ะ เริ่มเกมเราจะมีกระสุนปืนกลให้กองหนึ่งนะฮะแล้วก็
ส่วนอันข้างล่างอ่ะมีสองอัน
กระสุนปืนพกให้2 กองนะฮะ
ปืนพกอ่ะสองอัน ใช่
ส่วนกระสุนที่เหลือนั้นจะอยู่ตามแมปนะฮะมันจะอยู่แบบตามกล่องใต้ต้นไม้อ่ะ ก็ไปเก็บเอาโดย
อืม
มีกฎคือเก็บได้แค่แบบวิ่งมาเก็บได้แค่อย่างละ1กองนะฮะแล้วก็วิ่งไปยิงจนหมดอ่ะค่อยมาเก็บใหม่นะฮะแค่นั้นแหละ
มืด
โอเค
ทดสอบ
แล้ว
ความ อะไรเรียกว่า อะไรดีขี้โกง
มืดแล้วมืดแล้วแยกย้ายเข้านอน
เปิดไฟ
เปิดไฟ
อ่ะ
เปิดไฟ
เปิดไฟ
<coughs> พร้อมลงสนามแล้ว
พี่อะไรที่อายอยู่ครับผม
พร้อมลงสนาม
นะฮะ
แล้วเปิดไฟเมื่อแล้วเปิดไฟ
แล้ว
โดยตายแล้วของไม่ drop นะจ๊ะแค่นั้นแหละ
มาถ้าของไม่
จุ๊บจุ๊บ
drop ปั๊บขอปืนกลก่อนเลยเอาปืนพกไปดี
จุ๊บจุ๊บ
กว่า
Are you ready?
I'm
673
ready
Are you ready?
Let's go.
ไม่รู้รอประธานตัดเชือก
มา แป๊บ
แป๊บหนึ่ง
จุดพลุจุดพลุ
พร้อมยังพร้อมยัง
มา
พร้อม
Are you ready?
ยาว
Go!
นบ <laughs> นบ
ไป เราต้องขึ้นที่สูงก่อน
สวัสดี 700คนด้วยนะครับผม
เราต้องซุ่มครับเราต้องซุ่ม
ไปขุ่นแม่
มีใครขึ้นข้างบนใครขึ้นบน
ใครขึ้นข้างบนอะไรเล่าอะไรเล่า
เล็งพี่พีก่อนเลย
ไม่โดนเลยขุ่นแม่
อะไรเล่าโอเค อะไรเล่าอะไรเล่า
ไอ้ยิงยังไง
อ๋อเราลืมเรื่องหนึ่งเลยเรื่องอาหารพี่ขวัญไม่มีอาหารวิ่งไม่ได้
เออลืมเดี๋ยวค่อยเอาแล้วกันตอนนี้
อ้าว
มีอาหารอยู่อ้า
โอเค โอเค
เอาปืนนี้ดีกว่า
โอ้ยยิงไม่โดน
<laughs>
มันเดินช้า
เลี้ยวขวา โอ้ยมา
มันต้องตามก่อนอ่ะ
อะไรเย่อ่ะ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ลุมลุมโนโนลุมลุมหนี
โอ้ย
โอ้ยอยาก
หนี <laughs> ไอ้หนี
โอเคโอเคโอเค
วิ่งไม่ได้
โอเค
พี่เกีย
โอ้ยยิง
โอ้ยวิ่งช้าจังวะ
เวลาเลงมันจะช้าพี่
โอเคโอเคโอเครัวไปดิโอเคมาโอเคบวก
เดี๋ยว พี่เนกีโอ้ยยิงไม่ได้
ไอ้ยา จะตาย
โอเคเอาโอเคโอเค
โอ้ยกูจะตายแล้วเบีย
เออ โอเค
แต่สิกอะ
โอ้
ตายบายเบียร์
ยโอ้ย
โอ้โอ้ชิตหนีก่อนหนีก่อน
นูบ นูบ นูบ
เฮ้ยทำไมปืนกลมันยิงลุกได้ปะ
โอ้ยคุณแม่ไม่
ลบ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 
ได้แบบ
ไม่นะ
ค้างกดค้างเลย ไม่ต้องกดเล็งนะกดค้างไปเลยลูกกระสุนจะออกเลย
โอ้ย
เรียบร้อย
จะบินเอาอาหารไปใส่กล่องให้
ตายหนึ่ง โอ้ยโอ้ย อุ้ยใครขึ้นที่สูงใครขึ้นที่สูงใครขึ้นที่สูง
<laughs> เขาบินมานี่ทำไม
ไม่เอาอาหารมาให้
กี่ได้หนึ่ง
ไหนอาหาร
มา ไปไหนแล้ว
อยู่ในกล่องเกิด
เจอควัน เจอควันจะ
อย่าเพิ่งยิงเอาอาหารไปอยู่
ไป
เจอควัน
เดี๋ยวเขาเซตของอยู่อย่าพึ่ง
โอเคโอเค
โอเค หาที่แอบกัน หาที่แอบกัน
พี่ขวัญมินิเกมยิงๆนี่พูดเลยว่าไม่เก่ง
<laughs>
กาดมั่วมาก
อีใครได้แต้มเท่าไหร่นี่0-1นะฮะ0-1อยู่
เออผมได้หนึ่งแล้ว ขุ่นแม่
เบียร์พี่เนกี่หนึ่ง
พี่ขันตายเหรอ
ไม่พี่เน
วาย
กี่
จะตายแล้ว
ค่ะ
กินอาหารก่อน
โอเคอาหารไปเสิร์ฟให้ทุกคนแล้วนะฮะอยู่ในกล่องข้างล่างข้างบนสักกล่องหนึ่งไงลองเปิดดูเอง
ไปเราไปเอา
ผู้ยา
ผู้ไก่อายุ
ฮึบ ฮึบ
สวัสดีครับ
เท่าไร
ตายเสียใจเย็นสวัสดี800คนด้วยนะฮะผมมา
มากินข้าวก่อนขอบแคบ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 
เราพกอาหารไปแค่2
กระสุนจะหมดแล้วว่า
Are you ready หรือยัง
กราดมาก
เลือด
ลืม
เลือดอยู่เหลือดวงครึ่ง มาค่อยๆขึ้นแล้ว
นั่นแหละฮะ 3 2 1ไปแล้ว
ไปลุยครับลุยครับ
วิ่งกลับไปเอาอาหารกัน
ไม่สนใจครับ
ตาตาตา
ไม่สนใจครับ
เอ๊ะใครยิงใครเล็งมาฝั่งนี้ตาตาตา
นี่มันยิงอ่ะอ๋อมันต้องรีโหลดก่อนนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
reload ต้อง reload
อือ
โอเคโอเคโอเคลูกโอเคลูก
เอ๊ะทำไมไม่โดน
ลูก
วิ่ง
โอ้ชิต
มันสูง
เด็กว่า
ใครยิงแก ใครยิงคอยใครยิงคอย
สูงไง
โอ้ยมัน reload อะไรตอนนี้วะ
โอเคโอเคโอเคอุ้ยโอเคเข้าหัวเลย
โอเคโอเคโอเค
โอ้ย เบีย
โอเค
ไอเบียอ่ะ
โอเคโอเค
โอเคลุมลุมลุม
โอเคโอเค
เออลืมเคสดีกว่า
อย่าลุก
ใครโอ้ยใครอยู่
ลุม
คนซุ่มเลยคนซุ่มเลยหลบก่อนหลบก่อน
โอเค โอเคโอเคโอเคอืออือ
เบียตุ๋ยอ่ะ เบีย
อือ
โอ้ชิตโอ้ชิตจะตาย
เบีย
พล
อืออา อือ
เป็นคนกาดยิง
อือ
ไอ้
อ้าว ไอ้เหี้ยกระสุน
หมด
พี่นายกี
หมด
หาหนูหน่อย
อ้าวยิงไม่โดนยิงไม่โดนอันนี้
ไม่ตก เออ
ว้าตายก่อนกำลังเก็บลูกกระ สุนเลย
<laughs>
<laughs> เบียร์
อ้ายกระสุนหมดอีกแล้วหมดเยี่ยงหน้านี่ ตาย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 เออ
<laughs>
ใครตายเบียร์ตายบายโอเค
1-1แล้ว1-1แล้วเออเคครับเบียร์
หนึ่งทุกคนโอเค
น่าจะมีมีดให้จ้วงหลัง
น่าจะไม่มีในช่วงนั้น
โหลดแล้ว
พี่ขวัญอยู่ไหนวะยังไม่เห็นเลย
อ๋อ
ขวานขวาน
ดีดี
สวัสดีครับขุ่นแม
ขวานโอ้ชิต่โอ้ชิต
<laughs>
โอ้ชิต
จัดการเบียร์ขุ่นแม่
<laughs> โดนลุมอ่ะ
ไปไหนไปไหนโอ้ชิต
โอ้ยพี่ขวัญจ้า
โอเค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 
แม่แต่ โอ้ยโอ้ย reload อยู่
โอ้ย
เบียร์ไปไหนเบียร์เบียร์ไปไหนเบียร์ไปไหนเบียร์ไปไหน
reload นานยัง reload ก็นานเลย
อืม
ตับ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 อีกไม่โดนสักนัดเลย
ผิวผิว ผิวผิว
อือ อือ
อืม
หัวแตก
โอ้ชิตโอ้ชิต
<laughs> หัวแตก
เอ๊ะเอ๊ะ
อือ
เอ๊ะ
โอ้ย
เอ๊ะ
รัวรัวรัว
เออ
ตายมาดู
ไอ้เจ๊อ้า
อย่าวิ่งหนีดิ
โอ้ยคุณแม่
เล็กยาก
โอ้ยกระสุนหมด
<laughs>
ไม่ปืนยิงไม่ตรงวะ
ใครยังไม่ชิด
โอ้ยคุณแม่ อือ
เมื่อกี้พี่เนกิตายเหรอ
อือ
ตายตายสองแล้ว
เอได้แต้มขวัญสองเหมือนกัน
โดนคนลุกอะ
หนึ่งสองเดี๋ยวไปเอากระสุนกัน กระสุนปืนกลหมด
เหลือ6 นัด
หลบแป๊บ
โอ้ยโอ้ยอีกนัดเดียวได้ตายแล้วไม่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 
ไปแล้วได้แล้ว
วิ่งมาตีด้วยนะ
อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นเออ
ตายอ่ะ สองสอง
อ้าวเบียร์ตาย
เฮ้ยแล้วทำไมมาเกิดตรงนี้อย่า
<laughs> ท้าทายอำนาจรัฐ
เบียร์มึงได้ save ยัง
เต็มแล้ว
โอ้ชิตโอ้ชิตตายแล้ว
<laughs> คุณแม่
เฮ้ยทำไมพี่ขวัญยิงได้เยอะกว่าวะ
<laughs>
อ๋ออ๋อ
ทำไมเขามาเกิด
อ๋อกระสุนหมด กระสุนหมดอ่ะ
โอ้ยใครยิงโอ้ยโอ้ย
มาเบียร์มา
หมดอ่ะ
ไม่ขุ่นแม่อย่าทำอย่างนั้นไม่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 
กระสุนหมดอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้เธอไปเติมมาใช่ไหม
ไปแล้ว
เธอไปเติมมาใช่ไหมเธอไปเติมกระสุนมาใช่ไหม
ฮะ ใช่ใช่อุ้ยอุ้ย
บ้างขอเติมบ้างขอเติมบ้างขอ เติม
<laughs> ลุ้ม
ไอเบียร์
เบียร์จะเหลือเราเบียร์
คุณลูก คุณลูก
เอ้ย อาคุณแม่
อุ้ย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 
อย่า
อุ้ยชิดอุ้ยชิดอุ้ย อุ้ยอย่าหลบก่อนหลบก่อน
ไอเบียร์มึงยิงกูทำไมเบียร์
<laughs> เครียดแค้นเครียดแค้น
เครียดแค้น
โอ้ยอย่ายิง
ข้างหลังข้างหลังเบียร์ข้างหลัง
ไม่สนใจเอาข้างหน้าก่อน <chuckles>
โอ้ยมึง
เป็นปืนซุ่มดีกว่า
เอาปืนตบไป
เออ
เบียร์เบียร์
อาคุณแม่ไม่เอาไม่เอา
เบียร์ สร้างความแค้น
หลบ <chuckles> หลบ
หลบเหรอหลบเหรอ
เบียร์มันไปเอากระสุนแล้ว
เขาทำอะไรกันตรงนู้นอ่ะ
หลบเหรอ
เออ
เออโอ้ยเคได้ว่ะ
<chuckles>
เราสามารถกดแซดซูมดูได้นะคะ
เคขี้โกง
เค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 ลูกเคลูก
พี่เดกี้
เคลูกเคลูกหนีก่อน เฮ้ย
โอ้ยไอเบียร์
<laughs>
แล้วดีแล้วดีแล้วโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วอ้า
มันยิง
เรียบร้อย
คุณแม่อย่า
สาม
เอ๊แต่คนหนึ่งหายไปไหนนะ
ทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น
ตามหา
คุณแม่คง
ใครมาข้างหลัง
อีกคนหนึ่งดีกว่า
<chuckles>
ไรคุณแม่อะไร
เฮ้ย
แม่
นึกว่าไม่อยู่ไอ้จำลูกก่อน
เยอะ
เราจะต้อง
<chuckles> โอ้ยอย่ายิง reload อยู่ แม่อ้าว
ทำไมเบียร์ไปคิวขุ่นแม่ทำไมเบียร์รักคิวขุ่นแม่แบบนั้นน่ะ
ดู รักนะ
เปิดบลอด
โอ้
อะไร
เขารักแหละเขารักเต็งนะ
กระสุนปืนนี่พี่เอามาหมดแล้วอ่ะ2 เม็ดอ่ะ
เจ๊ขวาน
พี่ขวัญพี่นิกกี้เก็บในกล่องได้
เก็บไปแล้วฮะ
เออ
ผมยิงเอ้ยผมยิงไปกี่ตัวแล้ว ไม่ได้นับ
หมดไปแล้ว
เบียร์ห้าละมั้งเอ้ย สี่สี่
<chuckles> โอ้ยมัน reload นาน <chuckles>
เค โอเค โอเคอุ้ยอุ้ย
เออ เบียร์เบียร์เบียร์
โอเค
พกมาก
โอ้ยมัน reload อะเจ๊ หยิบปืนหยิบปืน
โอเคโอเคโอเครัวลูกโอเค รัวเหรอลูกรัวเหรอ
โอ้ยพี่เด็กโอ้ยเออ
เจอขวานอยู่ไหน
โอ้ยทำไมมัน reload หรอจังวะ
บ้านอยู่บ้าน
อ๋ออยู่ใต้สูงเลย
โอ้โหเป้านี่แบบ
ได้
Hello
เป้านิดเดียว
Hello my friend
no
อย่า
โอ้ย อ้าว
โอ้ยจะตายจะตายเอ้ยอย่าโอเค
<laughs>
โอเค
ใครทำร้ายขุ่นแม่ใครทำร้ายขุ่นแม่ใครทำร้ายขุ่นแม่
ขุ่นแม่ไปแล้วขุ่นแม่ไปแล้วหลบหลังก่อน
ใครทำร้ายขุ่นแม่บอก
นับยากยาก
บอก
ครับ
ดู
บอกใครทำร้ายขุ่นแม่
ใครจำไม่ได้แล้วด้วย
โอ้
พี่พีทำร้ายขุ่นแม่
โอเคต้ามาแก้แค้น
ทำร้ายขุ่นแม่
พี่พีสู้ๆพี่ขวัญเช่นกัน
<chuckles> อือ
ได
อือ้
เก็บลูกจากต้นไม้ได้กี่ครั้งครั้งเดียวเหรอ
รอบหนึ่งทั้งหมดจะ
เอามาครั้งหนึ่งหมดเราค่อยไปเก็บใหม่ฮะ
อ๋อโอเค
เยียมึงทำไม
อยู่ไหนกันฮะ
กระสุนหมด
กันฮะ
หลังขุ่นแม่นั่นแหละ
ไหน เห็นแล้ว
แม่วิ่งอ้า
รัวรัวรัวลูก
ไม่
อือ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 
อย่ารู้ว่าคุณแม่อย่ารู้ว่าไม่เอาไม่รู้ว่า
รัวรัวรัว ว้าคุณลูก
หลบสิคะคุณแม่หนู
เนี่ย
เห็นนะเห็นนะ เห็นนะเห็นนะ
เหลือหลอดเดียวแล้ว
อ้า
อะไรนะเหลือหลอดเดียวอะไรนะเบียร์อะไรนะ
ข้าวก่อนกินข้าวกินข้าว แหมอันแหน่อันแหน่อ้อมหลัง
คุณแม่
ชกตาย
ไม่ถึกจัง่
แม อุ้ย
เท่าละสามเท่าละ
โคตรถึก
กระสุนหมดเหรอ reload นานไป
โอ้ทำไมโดนลวงงี้ทำไมโดนลุม ทำไมโดนลุม
อ้าว
ลุง
อ้าว
อ้า
อ้าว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 
มารู้วิธี
กูขึ้นที่สูงก่อนแล้ว
ไปเร็ว
มาแล้วรู้เทคนิคแล้วรู้เทคนิคแล้ว
โอ้ย
ใช่
สาวเทคนิคผมหยิกตากลมอ่ะ
ใช่เหรอ
สาวเทคนิคตาคมผมยาว
รู้เทคนิคแล้วรู้เทคนิคแล้วตายตายตายโอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอเคอยู่นู่นโอเคอยู่
เอาไม่ใช่
โอเคอยู่นู่น
มาเบียร์
ไม่เอาขุ่นแม่อย่าทำอย่างนั้นไม่ดีไม่ดีไม่ดีโอ้ยไม่ดีไม่ดีเออ
เบียร์ เบียร์ มาแล้ว
เทคนิคมันอยู่ตรงไหนเทคนิคมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
พี่เดกี
ไม่บอกหรอกนะ
โอ้ยอยู่ปทุม
เอาไปลุมพี่เนกิกันดีกว่า
โอ
พูดเราไม่ได้ยิน้
ยตายอุ้ยแลกกันแลก
ตายกู
ตายคู่ด้วย
กัน
ลุมคนนี้ดีกว่าเนี่ยลุมคนนี้
เอาเหรอเบียร์เอาเหรอเบียร์
อือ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 
ยังไม่ได้ เลย
นี่มันแค่ตอนคืนแล้ว
แค่ยิงเออทำเซตอยู่
อ๋อโอเคโอเค
อือ อ้าเจไม่
บางทีก็ลืมว่าอันนี้ต้องรี
อ้าวผมรู้เทคนิคเหมือนกันแล้วขุ่นแม่
ครับพัน
เออนี่นี่ <laughs> นี่
ห้าพันโอ้โหหยุด5 วันเลยเหรอ
มันต้องคลิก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 ไม่ใช่คลิกค้างไง
ขวารัวๆ
อืออือ
เฮ้ย ใจเย็นก่อนนี่มันรีช้า
โอเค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 โอ้ย
เอาโอ้ยทำไมมันลุมอย่างเงี้ย โคตรรุม
โอเคโอ้ยเกโอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ย หนูว่า
ฮัลโหล
หนูกำลังเพลิน
หมดกระสุนหมด
reload ก่อน
ฮัลโหลเจ๊
กระสุนหมดหากระสุนกันเฮ้ยเรามาลุมอะไรกันตรงนี้
ขายกระสุนหมดขายกระสุนหมดขาย
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเวรเลย
reload ก่อน
ไอเด็กเวน
เก็บขวานเอากระสุนหมด
ไอเด็กเวนกระสุนหมดไอเด็กเวนกระสุน
แกไม่เอาเลย
หมด
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยอย่าเพิ่งโอ้
เอ๊ะ
พักยกเติมพักยกเติม
โอ้ยปวด
ไอ
กระสุน
โอ้
เออ
ตาย
โอ้ยเติมกระสุนเยอะ โคตรตาย
อยู่ไหน
เฮ้ย
หมดกระสุนกระสุนหมดอ่ะรู้สึกจะต้องเติมกระสุน
เอ๊ะ ฮัลโหลฮัลโหลนี่ใครฮัลโหล
กระสุนหมด
นี่ตีด้วย
ไอ้ reload อยู่ reload อยู่
เอาด้ามปืนตี
อ้าเกณฑ์ตาย
reload I'm
ขวานตี
กระสุน
reload
มันขวานยิงขวานยิง
ตรงนี้
อ้าวอ้าว
หนูรัดคิวพี่
โอ้ชิต
จำคิวไม่ได้แล้วจำคิวเดทไม่ได้แล้ว
ได้แล้วจบกันแล้ว
เละเทะมากบอกตรง
เน็ตกะ
โอ้ลูกหมดอย่าเพิ่ง
เน็ต
ขุ่นแม่ขุ่นแม่
ทำอะไรฉันอย่าเพิ่งทำอะไรฉัน
ทำไมใช่
ถ้าเสียงไม่ตรงกับภาพกดออกเกมเข้าใหม่นะครับผม
ขุ่นแม่ไม่ไม่ไม่
โอ้ยทำไมตามมาขนาดนี้
ไม่ ไม่ขุ่นแม่
ทานครับ
เออ
ไม่ไม่
ใครครับเราแชร์เลยนะฮะแชร์คลิป
ไม่อย่าหนี
ขุ่นแม่นี่ซิกแซกเลย
หนีไม่พ้นหรอก หนีไม่พ้นหรอก
ขุ่นแม่นี่ซิกแซกเลย
หนีไม่พ้น
อาพจีเตงเตงออกมาโอ้โห
ไปเตงอะไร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 
รู้ทำไมอ่ะเตงรู้ทำไมอ่ะเตงอะ
โอ๊ยตายแล้วเออ
จะตาย
เอา
เออลุงพีลิ
อืม
เออพี่ขวัญนะคะพี่เออ
จ๋าพีอยู่ไหนจ้าจ๋าพีจ๋า
ขวาน
ได้
ขวาน หลบไม่พ้นหรอกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
จ้ะ จ้าหนู
มาลูกมาคุณลูก
<laughs> โอ้ย
ไหนอาหารเดี๋ยว
เอาคนนู้นก่อนเอาคนนู้นก่อนเอาคนนู้นก่อน
โอ้ย
เรียบร้อยล่วงไปซะ
ตื่นเต้น
ล่วงไปซะเกิดมาใหม่แล้วเกิดมาใหม่ฆ่าใหม่อุ้ยลูกหมด
เกิดใหม่กัน
ลูกหมดลูกหมดลูกหมด
ดีมากขุ่นแม่หนูหิวข้าวอยู่พอดี
โอ้โอ้อย่าเพิ่ง
มากินข้าวก่อน
โอ้ยไอ้เบียร์ไอ้เด็ก
ของอยู่
มึงแขนอะไรกูเนี่ย
อีกสักพักสติกเกอร์มานะมา
โอ้โหใส่ชุดวัวโมโห แย่งใส่ชุดวัวโมโห
ตายไปซะ
เบียร์ตายเอ้ยพี่ได้กี่ล้าน
กลัว
นี่อยู่นี่
กลัว กลัว เออ
อยู่นี่
โอ้ยตื่นกูหมดไอ้เบียร์
เหลือเลือดเท่าไหร่เหลือเลือดเท่าไหร่
โอ้ยอย่า
เออ
ไอ
โอ้
เออ
ล้านคิว
อย่า
อะไรเบียร์ เบียร์ทำไมต้องเข้ามาใกล้ๆพี่อ่ะ
เจ๊ขวัญ
ทำไมต้องมาใกล้ๆ
โอ้ยลงไปลงไป
ฮะ ฮะไม่ลงเว้ย
ลูกก่อนเก็บลูก
เฮ้ยไม่ลงเว้ย
อย่าเออ โหดร้าย
สงครามมันอยู่ข้างบนใช่ไหม
เออ
อย่าขุ่นแม่อย่า
ผีขึ้นไป
อย่ายิงเขา
ผีขึ้นไป โอ้ชิต
ขุ่นแม่
คุณลูกมาค่ะรัวค่ะรัวค่ะรัวค่ะ
เอา เออ
ลงอุ้ย
เอ๊
อ้าวกล่องนี้ลูกหมด กล่องนี้ลูกหมด โอ้โอ้ชิต
เขายิง
ไม่ขุ่นแม่ไม่มันจะไม่เกิดขึ้น
แม่ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ผีฆ่ามัน
เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย อือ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 โอเคโอเค
กล่องนี้ยังมีลูกอยู่ กล่องนี้มีลูกอยู่
โอ้ยขวัญ
ยิงระยะประชิดยังไม่โดนนะคิดดูแล้วกัน
จอย เลยนะ
เคโอเคโอเค
คุณแม่นี่ซุ่มครับขุ่นแม่นี่ซุ่มครับ
โอ
อ๋ออย่ายิงเขาไปมาเป็น
เออไอเบียร์
เจ๊ขวัญเจ๊ขวัญ
แก๊งเตอร์มาก โคตรแก๊งเตอร์โอ้ยโอ้ยใครยิงตูด
กระสุนหมด ขุ่นแม่หลอย
หลอยหลอยดีซุ่มซุ่มก่อนไปเก็บลูกก่อนไป
ขุ่นแม่ จะ
เออเจ๊ขวัญ
เก็บลูกก่อน
ไอเปียบ้า
ไอ้คนมาแล้วไอเบียร์บังอาจ
บ้าน กลับบ้านกลับบ้านนอนนอน
นอน
เบียร์มึงบังอาจ
กินข้าวกัน
หลบไหน
ไหนแล้วไปไหนแล้ว
เอาตามยันฐานเลยเว้ย
หมดกระสุนหมด
เออเออ
รวม
ข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ตามขนาดนี้อย่ารอดอย่ารอดได้
โอ้ยโอ้ย เบียร์ไอเบียร์ไอเบียร์
เออเออเออ
ไอ้ ไอ้
ยิงคน
เจ๊ช่วยเขาหน่อย
ฉันเกี่ยวกระสุนก่อน
โอ้ยติดหิมะตาย
โอ้กระสุนหมดเลยเหรอ
ไม่ให้เก็บลูกไม่ให้เก็บลูก
ไม่มีกระสุนเลยอ่ะ
โอ้ชิต
หมอนี่
กระสุนหายไปไหนหมด
ก่อน
แต่เป็นคนหมดแล้วเหรอ
โอเคโอเคลูก
หมดแล้ว ตัวสุดท้าย
โคตรเผาผลาญ โคตรเผาผลาญเลย
เต้มาแล้วเหรอ
เออ
ไม่ได้เสียง
กระสุนหมด
เต้เข้ามาเต้เข้ามาห้องพี่ขวัญเลย เต้เข้ามาเดี๋ยวเราจะ
เจมันจะไม่เกิดขึ้น
ดีดีใหม่เหรอ
รีใหม่รอบหนึ่ง
ไม่มาเหรอไหน
มาแล้วเต้มันก็พูดอยู่
นี่อันแมทวอร์มอันนี้แมทวอร์มแมทวอร์ม
ไหนอะไม่เห็นได้ยิน
เวอร์ชั่น
เนี่ยพูดอยู่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
สวัสดีครับเจ้าของฮาเลม
สวัสดีครับ
เอ้ยมอสยังไม่ได้ให้เต้เลยใช่ไหม
มันนิว lucky เหมือนเดิมอะ
โอ้ยโอ้ย
มัน lucky block อะ
ที่เป็น lucky block อัน new lucky อะเต้
โอ้ยหนึ่งนัด
เฮ้ย
เจีย
กระสุนปืนกลไปไหนหมดวะ
มันหมดแล้ว
บริจาคให้รัฐหมด
ใช่ ยิงยากมากอันเนี้ย ก็จะโดน
โอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว
มาลูกมาค่ะคุณลูกขามันดวลปืนกัน
แน่นอน
อย่าไม่ได้แดกกูหรอก
มาเปื้อ
อันติแม็กคีพูดไงนะ
It's high noon
It's high noon
It's high noon
ไม่ต้องซุ่มค่ะไม่ต้องซุ่มค่ะ
It's high noon
ไม่ต้องซุ่มค่ะไม่ต้องซุ่มค่ะไม่ต้องซุ่มค่ะ
คุณแม่
คุณแม่ไปแล้ว
โอ้ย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 เจ๊
กินข้าวอยู่อย่าเพิ่งมา
หัวแตกหัวแตกขุ่นแม่หัว
ทำอะไรพี่ขวัญหนูนะ สวัสดีครับ50คน
ชอบพี่ขวัญยิ้มมาก
ไหนนะอย่าทำอะไรพี่ขวัญเลย
ใช่
จัดให้
เอ้ยอย่าจะมันระยะประชิดเลยนะไม่ดีมากไม่ดี
ไปยิงโดนหิมะหมดเลย
เต้เดี๋ยวมาเต้ดีกว่า เต้มีปืนอย่างเต้ยังไม่มีปืน
อย่าง
เดี๋ยวเสกปืนให้เต้
โอ้ย
ทำไมเต้มาฝั่งพี่ขวัญ
เออเต้ไปฝั่งพี่ขวัญไปหาพี่ขวัญในฝั่งที่มีหมูอะฝั่งนู้น
เฮ้ยทำไมตัวเล็ก ทำไมพี่เต้ตัวแค่นั้น
จะขี้โกงไอ้เหี้ยมันยิงไม่โดน
ทำไมพี่เต้เขาตัวแค่นั้นนะ
เต้ทีพีมา
โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่เด็ก
ไปแล้ว
วิ่งไม่ทันมาวิ่งช้า
มากระตุก ทำไมของพี่มันวิ่งเร็วจังวะ
เออของพี่วิ่งเลยจังวะ
เออ
โอ้ยวิ่งโคตรช้าเลย
พี่ขี่ตัวเล็กเหรอ
ไม่ตัวใหญ่พี่วิ่งก็เร็วเลยอะ พอกดดู F5 ดูมองไม่เห็นตัวเลย
โคตรช้าเลย
หมาติดปืนหมาติดปืน
หมาเนี่ยมันได้บัฟไหมเจ๊
หน่วยสำรวจ
ได้
ต้องอ้าว
อ้าว หน่วยตำรวจ
โดนไททันฆ่าตาย
หน่วยตำรวจอ้าว
ไอ้ใครทำอะไรอ่ะโซเด้งเลยอ่ะ
นะวันนี้ขอบคุณพี่ขวัญนะฮะเต้พี่เนกินะฮะแล้วก็เบียร์ด้วยนะฮะที่เข้ามา stream ยังไงก็ไปกด sub ช่องคนด้วยนะคะยกเว้นไอ้เบียร์นะครับไม่มันไม่
โอ้
เออไม่ต้องห่วงโอเค
ลงคลิปหลอก
ผม bye
บ๊ายบายครับ
bye
ครับ ง่วง
หน่วยสำรวจกำลังจะออกสำรวจโลกเลย
หน่วยสำรวจหลุด
เซิร์ฟเวอร์โค้ด
หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอของผม กดติดตามกันได้ที่ปุ่ม subscribe ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้ด้วยนะครับ If you like my videos, click subscribe below and don't forget like and share.